สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่าน เรามาดูลาวพัฒนากันต่ออีกสูตร มีเข้าซักสูตร <laughs> วันอาทิตย์สามสูตร ไม่เข้าซักสูตร มีแต่ใกล้เคียงเน้นไปที่ สามหกไปออก สี่หกหกสี่จอย ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนจ้า ในทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขาดหมดแล้วนี่ ดูกันเลย ลาวพัฒนา ล่างสูตรล่าง กันบน ล่างกันบน ประจำวันพุธ สิบแปด ทับสิบสองทับหกเจ็ด เรามาดูที่ ย้อนดูที่เก้า เก้าสามเก้าสาม หนึ่งแปด ใช้เก้าหลักพัน หลักสิบ บวกหกคงที่เนาะ บวกหกนี้มันจะเป็นสาม หนึ่งสองสามหนึ่งบวกเก้าคงที่เอาสูตรนี้แหละ ก็คือเก้าบวกหนึ่งบวกหก หกบวกสามเท่ากับหก บวกสาม เป็นเก้า เก้าเป็นเจ็ดเก้าสามยี่สิบเจ็ดบวกแปดบวกเก้า ห้าบวกเก้าเป็นสี่ห้าหก จับคู่กันก็คือ หกสี่ หกห้า หกหก เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก หกไปที่เก้า เก้าสี่เออตัวนี้แจ่มมากยังอยู่ เก้าศูนย์หนึ่งสอง สามสี่แปดเก้า เน้นที่เลขเก้า ต่อมาเก้าหกเก้าสี่เก้าแปด เก้าหก เก้าสี่ เก้าแปดพันร้อยบวกหกคงที่ เก้าสามครั้งบวกหน่วย บวกเก้าคงที่ เก้าบวกเก้าบวกหก เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด แปดบวกหกเป็นสิบสี่ สี่เจ็ดบวกสามแต้มเลยจ้ะ บวกสามแต้ม ก็คือเก้าสามยี่สิบเจ็ด บวกแปดบวกเก้า เก้าบวกแปดเป็นเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ ห้าหก บวกหนึ่งบวกหนึ่ง จับคู่ก็คือสี่ สี่ สี่ห้า สี่หก เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เก้าศูนย์หนึ่งสอง หกเจ็ดหนึ่งสอง เน้นไปที่หนึ่งสอง เอ้ยไปออกหกสี่ เชื่อไหมเนี่ยเลขศูนย์นี้เลขหนึ่งมันออกศูนย์หนึ่ง เราตัดเก้ามาหาหนึ่งตัดเจ็ดมาหาศูนย์ แล้วตัดกันมาอย่างนี้จับก็คือเก้าศูนย์ หนึ่งสอง เลขสี่หางก็คือเก้าหนึ่งเก้าสอง ศูนย์หนึ่งศูนย์สอง เดี๋ยวจะเอาสูตรนี้ลงด้วยเพราะว่ามัน ดูเข้าทุกงวดเลย อันนี้มันก็เข้ามาที่เก้าแปด เก้าแปดเพราะว่าเก้ากับแปด ตัดมาซื้อกันมันก็ได้เก้าแปดบนเนาะ แต่ก่อนมันจะเป็นล่างเดี๋ยวนี้มันกลับกลายมาเป็นบนจ้อยสุดนี่ ตรงมาก <laughs> ออกไปที่สี่หก นะคะ เดี๋ยวถ้าอันนี้มันก็เข้า เน้นหลักร้อยไปที่หนึ่งสอง มันมาออกหกจ้อยเนี่ยมันออกหกเจ็ดตัวนี้ใช้หลักหมื่นลงมาหกเจ็ดเลย ออกออกสองออกสองตัวนี้แหละ เจ็ดสามสี่หกศูนย์หนึ่ง เจ็ดสาม สี่หก ศูนย์หนึ่ง พันหนึ่งครั้งสิบหนึ่งครั้งบวกหกคงที่ สี่บวกศูนย์ บวกหก โอ้ยกระดาษมันก็ได้ สี่สามครั้งหนึ่งบวกเก้า สี่สามสิบสองเลยจ้ะ เขียนสี่เซย สี่สามสิบสอง บวกหนึ่งบวกเก้า คงที่นี่ สี่หกเป็นสิบ ศูนย์บวกไปสามแต้มก็คือสาม เก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสอง ก็คือสอง สาม สี่ จับคู่กันก็คือศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ สามสอง สามสาม สามสี่ ดูเจ็ดแปดเก้าศูนย์ สามสี่ สามสี่นี่มันจะเป็นหลักร้อยอ่ะคิดว่า สามแปดเก้า ชนที่แปดกับเก้า ไม่มีเลยไม่มีตัวชนเลย มาที่สามกับสี่ แปดเก้าไม่ชนมันมันอาจจะเป็นหลักร้อยได้แปดเก้า หรือว่าอันนี้จะกลายเป็นหลักหลักหลัก <laughs> โอ้ยไม่เข้าใจยากสามสี่ สามสี่ จัดไปเลย สามสี่จะมาด้วยกันไหม ที่ศูนย์สาม สามสามสามสี่ มาด้วยกันเลย นี่กันไว้ นี่ตัวกัน ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้นนะคะ ไม่แน่เจ็ดแปดแปดเก้า เก้าศูนย์สามสี่ เก้าศูนย์ สามสี่ ศูนย์สามศูนย์สี่เออ ศูนย์สามศูนย์สี่นะคะ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดแปดแปดเก้าไม่แน่ <laughs> สูตรนี้สูตรนี้ก็เข้าในงวดที่แล้วเห็นไหมมันมาศูนย์หนึ่ง เพราะว่า เอาเก้าศูนย์กับหนึ่งสอง มาจับคู่กันก็คือศูนย์หนึ่งเก้าสอง มันก็มาที่ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งศูนย์สอง ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ แคปไว้ลุ้น เดี๋ยวจะเอาสูตรนี้ลงเป็นสูตรบนให้ เพราะว่ามันมาศูนย์หนึ่ง ตัวที่แรกมันก็มาเก้า เก้าแปด มันมาเก้าแปด มันมาศูนย์หนึ่ง อันนี้มันจะมาตัวไหนเท่านั้นแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาลงให้ แต่เลขมัน มันจะออกมาแปดเก้าแปดเก้า เน้นไปที่ ศูนย์สาม ศูนย์สี่นะคะ สีมันจะหมดเลยแต้มไม่ออก ศูนย์สี่กับศูนย์สามนะคะ อันนี้ตัวกันไว้ ศูนย์สอง ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ แคปไว้ลุ้น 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 ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ดูคำเตือน แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า